ราคาทองคำนะที่อยู่ในระดับที่สูงมาก พร้อมๆกันกับราคา หุ้นวัดโดย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่อยู่ในระดับที่สูงที่สุดที่เคยมีมาเนี่ยนะฮะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ มันก็คือสะท้อน สภาวะ liquidity หรือปริมาณเงินในระบบนะฮะที่ พูดง่ายๆคือมันล้นโลกนะฮะมันเหมือนกับไม่ได้อยู่ในกระเป๋าเรานะครับแต่มันอยู่ที่ใดที่หนึ่งในโลกแล้วมันมีอยู่เยอะมากนะ ก่อนหน้านี้นี่ก็คือรักษาสัดส่วนการลงทุนในสิ่งที่ผมเรียกว่า balance portfolio ของผมเนี่ยมาโดยตลอดเกือบสิบปีไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับเที่ยวนี้นี่เพิ่งขอเปลี่ยนเปลี่ยน ตลาดหุ้นหรือนักลงทุนเนี่ย คาดการถูกนะฮะก็คือ Mag เซเว่น นี่คือบริษัทที่จะเปลี่ยนโลก นะฮะที่จะเปลี่ยนโลกนี่คือสาเหตุที่โอ้โห มูลค่า ของมันถึงถึงได้มหาศาลขนาดนี้และแนวโน้มตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเขากำลังเดินไปสู่การเปลี่ยนโลกจริง นะผมก็อด คิดไม่ได้ว่าคำตอบสุดท้ายอีกห้าปีสิบปีนะฮะมองย้อนกลับมาเนี่ยคำตอบก็คือมีมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมันจะมี disruption เกิดขึ้นนะครับและ Mag เซเว่น ก็ยังอาจจะมี Mag เซเว่น อยู่แต่อาจจะไม่ใช่ชื่อเดิมก็ได้